โอ้ย สุกไปเว้าหลาย เอากล้วยมากิน
นี่กำลังสิข้ามเนาะ ຂົວມິດຕະພາບລາວໄທແຫ່ງທີ 4 ห้วยทราย เชียงของ นี่แหละ อันนี้เฮือนเพิ่นປຸກ ຍັງບໍ່ແລ້ວ ໂຮງແຮມນີ້ນະ.
บ่เอาเสื้อ โอ้ ไปให้เราเป็นหวัดอีกเนี่ย ไปมันเย็นเด้
บ่มีบ้าน บ่มีงานดีๆ คือเพิ่น บ่เคยถืกความฝันเอิ้น ให้กินข้าวนำสักวัน
น้ำของอันนี้นะ แม่น้ำของอยู่ห้วยทราย เชียงราย เชียงของ
ค่ะ ขอบคุณ
นี่ຂົວนะ
อาจารย์มาทอดกฐิน
น้ำของเด้อ
คำอ้ายเว้า เอามาอ้าง เพื่อหาทางย่างปล่อยมือกัน
แบ่งกันเลยเนาะ แม่น้ำ
เพราะว่าแต่ละคนก็บ่เป็นจังซี่ แค่
เชียงของ
ม
อดไฟแน่โชเฟอร์ ดอกข้างหลังนี่ล่ะ
ห้าคันก็บ่เห็นคือหกคัน รถเฮานี่ลงหัวหัวเกินสิขึ้น ขึ้นบ่ได้ คันชนสี่คนเลย คันชนอยู่คันไหน คันชนคันไหน บ่ได้อยู่ รถตู้บ่ได้อยู่เนาะ ว่าสิได้จ้างรถมาอีก สิได้จ้างรถมา
ฮอดฝั่งไทยแล้ว ฝั่งไทยเชียงของแล้วบัดนี้
มาก่อนหาเดี๋ยวมัน มาแล้วมานะ อาจารย์ผลิตบ่อแก้วนะ บ่อแก้ว จากนี้ไปหาบ่อแก้ว 80 โล บ่ได้ใกล้เลย
มันมากา
เอาก็ไม่ต้องมี
เย็นบ่เห็นหน้า
ดีละว่าบ่เจ็บบ่เป็น
กำลังเข้าประตูโค้ง เด้ประตูโค้ง
เนี่ยเอาเพิ่นบ่ดึง
ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย นี่ประตูโค้งทางออกเด้อนี่เด้อ
ไปมอบสิบตัวเฮ็ดมา
นี่ประตูโค้งทางออก เขาจะเข้าประตูโค้งทางเข้าพุ่น
อันนี้เป็นผู้ไว้เข้มแข็งแล้วแท้ว่า
นี่แม่นด่านพรมแดน ขัวมิตรภาพ เนาะลาวไทยแห่งที่ 4ฝั่ง เชียงของ
โอ้โหได้มาตัดทาง
จำไข่จำแล้ว
สิบอกเลยนะ
จำไข่จำแล้ว จำไข่จำแล้ว ลงลง แม่นลงหลาแม่นอะไร